บกบกจากไวเปอร์กำลังฝ่ายเราเคลื่อนที่ไปยังจุดรับกลับคนของเรามาแล้วเปลี่ยน ระวังด้วยคนของเรามาแล้ว
ไวเปอร์จากบกขอแจ้งว่าข้าศึกอาจเข้าโจมตี ที เอส หนึ่งสองเก้า ทาง สิบสองนาฬิกา
ขอพิกัดด้วย
เห็นแล้ว อยู่ใน sector Bravo เป็นยานยนต์ติดอาวุธหนัก
ขอทราบระยะ
ระยะ แปดร้อยเจ็ดสิบ หลาและใกล้เข้ามา ความเร็วลม สามส่วนสี่ เผื่อซ้าย สอง มิลเลียม เก้าร้อย หลา ตรงที่ถนนโล่ง
จับเป้าได้แล้ว
ยืนยันตำแหน่ง พร้อมแล้วยิงเลย โดนละ บกจากไวเปอร์จัดการข้าศึกแล้วเปลี่ยน
ไวเปอร์จากบกรับทราบภารกิจเรียบร้อยเปลี่ยน
แจ้งบกได้เวลาถอนตัวแล้ว
บกจากไวเปอร์จบภารกิจกำลังจะถอนตัว
ให้ตาย
ไวเปอร์จากบกข้าศึกอีกชุดกำลังเคลื่อนที่ไปทาง sector Bravo ของคุณแล้ว
เป็นเล่น
มันไม่น่าเข้ามาได้ลึกมากขนาดนี้นี่ เล็งที่ไม้งอๆระยะ หกร้อยเจ็ดสิบห้า หลา สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเผื่อสามมิลเลียม เล็งที่ปืนกลระยะ เก้าร้อย หลา ลม สามส่วนสี่ พร้อมแล้วยิงเลย เล็งที่หัวหน้า ระยะ เก้าร้อยยี่สิบ หลา ลม สามส่วนสี่
เห็นแล้วดอนเห็นแล้ว
พร้อมแล้วยิงเลย เฮ้ย มันไม่รู้ตำแหน่งของเรา
แต่มันอาจจะมั่วถูก
บกบกจากไวเปอร์ ตอนนี้สกัดข้าศึกได้แล้ว กำลังฝ่ายเรากำลังมุ่งหน้าไปที่จุดรับกลับ และหน่วยของผมกำลังถูกโจมตีด้วยปืนเล็กกับปืนคอ บกได้ยินไหม
ตามสัญญาณ พวกเนี้ยถูกฝึกมาอย่างดี จุดรับต้องข้ามชายแดนไปอีกแปดกิโล เราไม่ควรจะเข้าไป เขาเอาตัวรอดได้แล้วตามสัญญาณเลย
ได้ยินผมไหม
เอาละเสร็จงานแล้วเก็บของเอาละเก็บอุปกรณ์ได้
บกได้ยินผมไหม เขากรองไม่ได้บอกว่ามันมีกำลังทางอากาศนี่
แจ้งบก
อะไรวะเนี่ย วิทยุช่องนี้ใช้ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีสัญญาณเลย
เราโดนทิ้งแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับได้
ดอนนี่ ดอนนี่